ครับกิจกรรมวันนี้ กิจกรรมยามว่างครับ กินตำบักหุ่ง กินตำบักหุ่งตกปลาครับพี่น้องครับ น้องโฟกินส้มตำ
ส้มตำค่ะ
ส่วนน้องฟายนั้นกำลังซิดเบ็ด กำลังตกเบ็ดอยู่เอาเอาไปจะได้บ่เอาอีแม่เอา เอาลองมองดู
น้อยเห็นมันเสร็จหน่อยอ่ะ
เอาเอาเออคือเว้ย เอาบังดูเป็นตาปลากินเบ็ดไหนบ่ น้องฟายนั่งซิดเบ็ดสู้ไหม
ไม่
<laughs> สู้ไหมเอาเอาขึ้นมาอีกแล้ว นั่นละไว้หันละเออเดี๋ยวมันก็มากินเอง
มันเสร็จหน่อยมันเสร็จ
สู้ไหม
ไม่สู้
เอาก็เอาขึ้นมาดูเถอะ
มันบัวใหญ่มัน
นั่นละได้อยู่ เอาไว้นั่นละ
ไม่ใหญ่มันทลายไปใช่ไหม
เดี๋ยวก็มาตอดเอง ไปกินส้มตำก่อนวางไว้ก่อน
มันบ่ทาแล้ว
กิจกรรมครับย่ามว่าง วันนี้เรามากินส้มตำกัน โอ้นางซีดเบียดมาคือแต่ ไปแต่ใดจักโล
เด็ดปลาซิว
น้องฟายตกเบ็ด ตกปลาตกปลา ส่วนน้องโฟกินส้มตำผู้ใดตำมาหุ้งเนี่ย
ตำเองค่ะ
มามาพี่น้องมาสนะใส่แล้วน้องเค้กดิ มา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 จ้าจ้า ตำบักฮุง
ตำเองกินเองค่ะ
ตำเองกินเองย่ายไปใส่ละแม่ยายแดงสองมาเด้อ แม่ยายแดงสองกินตำบักฮุงเด้อใส่ฝีมือผู้ใดตำ
คนสวย
อ๋อ ฝีมือน้องโฟครับส้มตำ
อ่ะเอา
กับไข่ครับพี่น้องครับเข้ากันขนาดเลย มาขึ้นมา เออกระเทียงน้ำมาฝั่งนี้เอาติบข้าวไป มาอีกแล้วพี่น้องครับกินอีกแล้วกินอีกแล้ว
กินกับเขา
เดี๋ยวแต่มาหงมากินข้าว
ตำบักหุ่งข้างสระ นี่ครับส้มตำข้างสระผู้สาวกินตำบักหุ่งพี่น้องมาเด้อมาเบิ่งผู้สาวกินตำบักหุ่งน้ำกันเด้อ
เคยเห็นบ่เคยเห็นบ่
ตำเองกินเองแซ่บเอง แซ่บบ่แซ่บก็ได้กินเจ้าของตำ
ใส่ปลาแดกหน่อยค่ะ
นี่ครับบรรยากาศ เย็นสบายครับไต่ห่มม่วง อยู่กันคู่สระ น้องสระพ่อใหญ่ครับเบิ่งคนตกปลาสิได้กินบ่บุ ไปได้เฮ้ยได้กินบ่เฮ้ย
บ่ปัง
ไปแต่ได้กินบ่
บ่
บอกพี่น้องแน่
บ่ได้
แน่เบิ่งปลอมมันน่ะจังนั้นมันตอดปลอมน่ะตอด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  โอ้ยปลาซิวมาตอมเต็มเลย ไปแต่ได้สวิงก็สวนเอาอยู่บ่ปลาซิวอะ มาแม่มากินแม่ตำบักหุ่งบ่กินบ่
อืมไม่เอา
ตกปลาย่างโกย่างสะเวิน หลากหลายเอิ้นมากินข้าวก็บ่กิน มาแม่มาแม่บ่กินบ่
บ่
คุณนายเอ้ย
บ่
เอียงข้างใส่แต่กล้องว่าซั่นพี่น้องว่าบ่เห็นว่าซั่นว่า
อืม
เห็นหน้าบ่พี่น้องเห็นแต่ผมปึกซึก
ของฉัน
อย่าทำมัน
จะมาแย่งของฉันไม่ได้
คือสิงโต
ก็ไม่เข้าปาก
มามามากินข้าวนำกันครับพี่น้อง
กินข้าวค่ะ
ทางนี้ยังลุยเลยทางนี้
หิวข้าวไหม
บรรยากาศ เย็นดีใต้
ใช่
ร่มไม้
ข้างๆ
อืม กล้องก็ย้อนแสงว่ามันคือมืดๆนี่ครับกับข้าวเฮามื้อนี้ ตำบักหุ่งอีสานบ้านเฮา ออมไก่ก็ยังคือเก่า ไข่ต้ม มีไข่ข้าวด้วยไข่ต้มด้วยวันนี้ เห็ดเผาะก็ยังอีก แม่ยายแดงสองกินบ่เบิด เป็นแต่ได้กินบ่ปลาเฮามื้อนี้ <laughs> ผู้ตกปลาแม่นแต่ได้กินบ่ มาพี่น้องมากินข้าวนำกันครับ อืม ตำบักหุ่งน้องโฟ
โอ้โหก็มา จมูกตัดมาเดี๋ยว
แซ่บแซ่บตำบักหุ่งแซ่บแซ่บ
จืดคือเจ้าของนี่ล่ะ
จืดบ่
จืดคือเจ้าของผู้ตำนี่ล่ะบ่สีสันนะแต่ว่ารสชาติโอเคอยู่
มันบ่มีบักพริกบักพริกมันน้อย
อืม ตะแคร่ไหมครับนี่ซื้อมาให้แม่ใหญ่ แต่ตะแคร่ไหมปกติบ่มีตะแคร่ แซ่บแซ่บแซ่บ ใช้ได้ใช้ได้ฝีมือสุดยอด ผู้ลางคนว่าขาดปลาแดกแม่นบ่ จางๆหน่อยนึง ผู้ลางคนบ่กินย้านตกปลาบ่ได้ อืม
ไม่เป็น
ยายบ่กินข้าวบ่
บอจ้ะเอามันกินแล้ว
ยายบ่กินข้าวบ่ครับยาย โอ้กินแล้วนึกว่าไม่มีเสียงตอบ
ออกมา
นึกว่าไม่
โมโหแล้วโมโห
นึกว่าไม่เสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก อ้าย มาพี่น้องมากินข้าวกับผู้สาว ทีมงานสาวอุดรกุมภาวาปีมื้อนี้ มาจากราชภัฏเลยเพิ่นว่า น้องเค้ก แล้วก็น้องโฟ ส่วนน้องฟายนั้นกำลังขมักเขม้นอยู่กับการตกปลาหรือเล่นโทรศัพท์ก็ไม่รู้ เอ้ย
คุณนาย
ไป
<laughs> ไปล่ะปลากินเบ็ดแล้วบ่โอ้ยบ่คือแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินดอกปลามื้อนี้
บอ
เสียงหยังวะหั่น เสียงหยังมันดังจอกวะหั่น
คอห้อง
เต้ว่ามันท้องห้อง
เออยังว่าคอห้อง
<laughs>
ว่ากินไปจ่องเอามันก็ห้อง
เสียงดังจอกโลด ว่ามันท้องห้อง <laughs>
ใส่มาหิวข้าวเลย
หิวข้าวแห้ง
บอกข้อมันห้องพ่อมาห้องตลอดเลย
อืมยามเวลาเรากินเข้าไปมันสิ คือประมาณว่ามันมันมันจะรับรสชาติ มามาพี่น้องมากินนำกันนะพี่น้องเด้อ อิหยังเกาะ
ดวงดาว
ซื้อเพิ่นน่ะ
แม่นจ้ะ
ไก่สองตัวได้ซื้อดวงน่ะ
อันนี้ดวงอันนี้ดาวอันนี้ดวง
เอาติ
ดาว
เอาคือดีแท้
มันมากินมันมากินมันกินหัวอาหารดวงดาวมาทำไมลูก
ไก่นั่นนะซื้อดวงดาว <laughs> อีดวงกับอีดาว
ใช่
โอ้
ดาว
ไก่แฝดไก่แฝด
หาก่อน
ขอก่อนขอก่อน
หาก่อน
มันสิเคลียร์คือหมาหน่อย
สิมาอย่างเดี๋ยวนี้คนหนังกินอยู่นี่
กินโลดเฮาดวงดาวบ่กินก็สร้างเพิ่นหรือกินอยู่บ่ทางนั้นนางเอกใหญ่เฮาบ่กินก็สร้างเพิ่นเพิ่นย้านเพิ่นอ้วนพู้นแนวเพิ่นบ่อ้วนมื้อแลงเพิ่นแจ่วฮ้อนพู้นพี่น้องบัดนี้แนวบ่อ้วนว่าซั่นหมูล้วนๆตำบักหุ่งครับ อื้อหืออากาศเย็นดี
ก็บ่ได้ใส่เนาะ
แห้งแล้ง
ก็มันแห้งแรงปะเนาะเนาะดาวเนาะ
แห้งแล้ง
เว้ากับไก่แหละครับพี่น้อง มาสด
นาดูสิฉันนั่งฉันแตก มันก็เลยเอาแมนแล้วแมนแล้ว
นั่นไง จอกอืมกินเห็ดเผาะสองคาบล่ะสาวๆเพิ่นกินเห็ดเผาะนำบ่เป็น
อิหยัง
ท้องห้องเดี๋ยวว่างั้น
บ่
มันก็เสียงออก
ลืมแม่ยังได้บ่
ไปไหน
โอ้เมฆครึ้มมาแล้ว ฝนสิตกอีกบ่จักเทิงกินข้าวเทิงกินตำบักหุ่งเทิงเบิ่งคนตกปลาแต่ว่าจักสิได้บ่ได้พี่น้อง เริ่มซีเรียสแล้วครับค้ำค้างแล้วอ้ายฮัลโหล
อะไร
เอาเป็นตาได้บ่ปลานั่นเออ คุยกันให้ดูเอาไป
ในเบ็ดนะ
เอาไปแล้ว
โอ้ยมันกินเงี้ยแล้วโดนแล้วล่ะ
ผู้สาวตกปลา แป้วยังอยู่
เอาลงไปอีก
บ่เส้นมันสั้นอะ
มันมีป่าอยู่บ่
อืม ยามมื้อแลงเด้อมันสิกินเหยื่อ ประมาณสี่ห้าโมงแลง
จะลอง
<laughs> ฉันบอกแล้วว่าลองเด้อลองถ้าเกิดว่าว่าแมนว่าแมน
ฮะ ท้องไผฮ้อง
ท้องน้องโฟ
บ่กินนะเขาสิตำบักหุ่งนั่นเด้อ
ห้องน้องโฟห้อง
บ่จ้าว่ากินจ้า ไม่กินจ้าโอ้ยมันมันสิมาจิก
ดวงดาวไม่ไปโลก มันไม่จิกหรอกดวงดาวอย่าไป
ดวงดาว ดวงดาว อืมรู้จักเสยเบิ่งทั้งคนทั้งไก่บัดนี้พี่น้องเอ้ย
ลงได้ลงได้ลงได้
นั่น
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลงได้
เสียงยำเห็ดเผาะดังปอดๆอิ่มแล้วติกินไปกินมาอิ่มแล้วตำบักหลายหนึ่งพี่น้องเอ้ยพู้นน่ะตำเองกินเองแซ่บเองอิ่มเอง
เห็นว่าบ่แซ่บมันสิบ่เบิด
มันหลายโพด สิได้กินปลาบ่เฮามื้อนี้เดี๋ยวลองเบิ่งกินข้าวแล้วไปซิดเบ็ดต่ออีกกินไปกินมาก็อิ่มคือกันล่ะพี่น้องเอ้ยตำบักหุ่งย่างบักหลายเนาะแกงเห็ดบ่ก็ย่างต้มไข่ก็ย่าง
กินเด้อ กินเด้อผู้ใดตำ
กินเด้อกินเบิดเด้อ
ตายแล้ว
พ่อพ่อปลาแดก
<coughs> ปลาแดกเบิดก่อนใส่ละไปใส่ละดวงดาว
น้องนาว
นี่ครับพี่น้องบรรยากาศใต้ห่มม่วงข้างคูสระกินตำบักหุ่ง
ท้องฉันร้องอีกแล้ว
คือว่าอิ่มแล้วท้องคือห้อง
เราจะเป็นที่กระตือก็ได้
ไปจังไดผู้ซีดเบ็ดนี่ไปแต่ได้กินอยู่บ่
ไม่ได้ดอก
เอาคุณมาดูสิเปลี่ยนเหยื่อให้ไหมเผื่อมันหมาน
ซื้อมาฉันที่
เหรอฉันเชื่ออยู่ว่าทำไมคุณเธอกับคุณเธอมันต่างกัน
จะหาเหยื่อมาเปลี่ยนให้ มันต้องใส่กุ้ง
เอาหกสิบมั้ง
แมวเดี๋ยวสิเปลี่ยนเหยื่อก่อนแป๊บนึง
ปลามันบ่มีปลา
เธอหนักเยอะกว่าฉันอีก
เอามาพี่ เธอเอามานี่เออเดี๋ยวจะจะเปลี่ยนเหยื่อให้ก่อน
เชื่อไหมว่าฉันสามารถซดซด
อย่าเฝ้าอิ่มเด้อเดี๋ยวจะกินน้ำอีกอยู่ขอเปลี่ยนเหยื่อให้เพิ่นก่อน <laughs> เดี๋ยวหาเหยื่อมาเปลี่ยนให้เพิ่นก่อนผู้ซีดเบ็ด
เขาไม่อยาก
นี่มานี่อาหารข่อยมาแล้วต้องเป็นเหยื่อแบบนี้ใช้เบ็ดเจ้า
เราเรื่องสองมันเองงานเนี่ย
นี่
นี่เบ็ดข่อยขั้นนี้มาสิเอาใส่เหยื่อให้บัดนี้
โอ้โอ้คือแต่เพื่อนเราอย่างเองง่าย
เดี๋ยวใส่เหยื่อให้เพิ่นก่อนครับพี่น้องนี่มันต้องใส่เหยื่อตัวนี้
ทำให้อิ่มอยู่
ฟาบเขาให้ปั้นเหยื่อเลยไม่รู้ว่าจะอยู่ได้ไหมปั้นเหยื่อพี่น้องครับเอาให้มันหมานเด้อบัดนี้เด้อเอาไปไปสิจะหมานไหม <laughs> มามาแข่งกันบัดนี้ไผสิได้ไผสิได้ปลาก้อนกัน
จะมามองมันละลายหรอ
ละลายแล้วเหรอเนี่ยสองอันเลย
เชื่อบ่
พวกกินข้าวกินไปแล้วเด้อสิตกเองหรอก
เห็นบ่ บอกแล้ว
มันละลายแล้วเจ้าของบ่อันนี้เนาะ
บ่อีหยัง
เจ้าของบ่สิทธิ์เบิ่งดูแป๊บนึง
เหี้ย
กอตาเธอ
มาเด้อมาเด้อ
โอ้ยเธอกอตา
เอ้าไหนล่ะหลุดเบิดแล้วมันต้องมีรำด้วยมันถึงจะอร่อย
อยากได้ของมัน
ทุลักทุเลอ่ะเดี๋ยวจะได้ได้ปลาจะมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องสิได้บ่บู๊มื้อนี้ <laughs> ย่านบ่ได้อยู่พุ่น <laughs> พุ่นนั้นคุ้มเฮ็ดเบ็ดอยู่ <laughs> อิ่มไปนี่สองสาวนี่
ยิ้มแล้วจ้ะ
โอ้อิ่มนางเฝ้าซะก่อนท่านเบิดง่ายดอก บรรยากาศพักผ่อนครับนั่งซิดเบ็ดเล่น กินตำบักหงด้วย อ่ะมาลุ่นปลาบ้านนี้พี่น้องกินอิ่มแล้ว สรุปเลยอิ่มหรือเปล่าท่านอิ่ม
อันนี้
ยังลุยต่ออยู่
เรียมเรียมเรียม
<laughs> อิ่มแล้วได้อคอยบาทนี่
เก็บเขา
มามาลุ่นปลาบาทนี่
ไอ้อ่านแล้วก็
มาลุ่นปลามาลุ่นปลาน้ำกันพี่น้องครับนี่เบ็ด
ทำสัญญา
จะเฝ้าเก็บต่อกินแม่นละ โอ้พ่อนั่นเบ็ดบ่หมานไปหลานเลยเนาะ เออ เบ็ดบ่หมานไปหลานเลยวะ เดี๋ยวเสียวจักโตมาปีกแรงพี่น้องครับ
ไปหาเห็นยังกัน
อืม เอาโอเคคลิปนี้ บรรยากาศสบายๆเย็นๆ กับทีมงานนะครับวันนี้ มาเยี่ยมเยียน บ้านแม่ยายแดงสอง เลยมากินข้าวครับน้องๆอยู่คู่สะ ตกปลาไปน้ำกินตำบักหุ่งไปพร้อม เอาคลิปนี้เอาซ้ำนี่แหละพี่น้องปลาคือสิบ่หมานดอกเดี๋ยวมื้อแรงจังสิบ้านแห่เอา
บาย
<laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบาย